ก็ก็ไม่กล้าพูดว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยืนหนึ่งหรือเบอร์หนึ่ง
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ บ่จำเป็นต้องที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ขอแค่เป็นที่หนึ่งในใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็พอจ้ะ ดีใจค่ะ
เออ
คือมันตื่นเต้นแค่ไหนลูกเป็นครั้งแรกของเราหรือยังไงเออ
แม่นค่ะ เป็นรางวัลชิ้นแรกค่ะ ที่ได้รับ
เออ เออชิ้นแรกเลยที่ได้รับ
แม่นจ้ะ
ตอนรู้ว่าตัวเองมีชื่อเข้าชิงเป็นยังไงบ้าง
โอ้ ตอนนั้นหนูก็ยังไม่ได้คิดอะไร <laughs> หนูบ่ได้คิดหยังอยู่ เอาไปเอามาก็ได้เข้ารอบนำเพิ่นนะจ้ะ
เออแล้วตอนนี้คิดหรือยังลูกว่าจะมี
คาด คิดหรือยัง
คิดแล้วค่ะ
ลุ้นไหมเออ
คิดแล้วจ้ะ
คาดคาดคาดหวังจากเปอร์เซ็นต์สิสิได้ไหม
อันนี้ อันนี้หนูบ่ได้คาดหวังหยังจ้ะได้ก็ได้
จ้ะ
บ่ได้หนูก็บ่เสียใจจ้ะ
หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งแบบ ก้าวกระโดดมาไวมากเพียงแค่ไม่กี่เดือนแบบโด่งดังแบบหลายคนรู้จัก
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทั่วๆไปนำจ้ะ ที่เพิ่นผลักดันหล้าแล้วก็อุ้มชูหล้า เอ็นดูหล้ามาตลอดเนาะจ้ะเนาะ
เออจากในมองมุมมองน้องเป็นยังไงบ้างคะ
บอสครับ
เออว่า
ก็ถือว่าสำเร็จอย่างเร็วมาก นะครับ อย่างผมดูแลศิลปินมาหลายๆคนนะครับ มาถึงอุ๋งอิ๋งแล้วรู้สึกว่าแบบ แบบมาแบบห้าหกเดือน แต่สามารถ
อ่ะ
สร้างชื่อเสียง นะครับ ทั้งตัวเขาเอง แล้วก็สร้างสร้างชื่อเสียงให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งอุ๋งอิ๋งแล้วก็สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านที่ขาดไม่ได้ก็คือนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนๆที่ร่วมผลักดันสนับสนุนสาวน้อยแพงจนทำให้มีวันนี้เนาะครับก็ถือว่าดีใจและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยไหมคะ
ก็ก็ไม่กล้าพูดว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งครับ ขอให้หนึ่งในใจแฟนคลับหนึ่งในใจแฟนๆหมอลำแล้วก็ดีใจแล้วครับ ให้ลูกน้องได้มีงานทำผมก็โอเคแล้วนะครับอุ๋งอิ๋งก็ได้มีงานทำก็โอเคแล้วน้องลูกไม่จำเป็นต้องเป็นยืนหนึ่งหรือเบอร์หนึ่ง
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ บ่จำเป็นต้องที่หนึ่งก็ได้ค่ะ ขอแค่เป็นที่หนึ่งในใจของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็พอจ้ะ
อย่างตอนนี้งานน้องเข้ามาเยอะขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
งานนะคะ
งานมันรุมขนาดไหนบอสตอนนี้
งานเข้ามาเยอะขนาดไหนสำหรับ
ปีนี้นะครับ มันมีสามร้อยหกสิบห้าวันเนาะตอนนี้ก็
สามร้อย
สามร้อยหกสิบหกวัน
สามร้อยหกสิบหก
สี่ร้อยวัน
สี่ร้อยวันเหรอบอส
เยอะมากครับวงใหญ่ก็คือสองร้อยหกสิบกว่างาน
โอ้
นะครับแล้วก็เหลือหยุดเราไม่ได้หยุดอีกนะปกติก็คือจะหยุดประมาณสามเดือนแต่เราก็ไปรับมินิอีก
ครับ
นะครับ
ก็คือช่วงนี้หน้าฝน
ช่วงนี้นะฝน
ช่วง ใช่ครับแต่เราเปิดฤดูกาลมาแล้วนะครับ แฟนคลับ ตอบรับอย่างดียิ่งอย่างท่วมท้นนะครับเราดีใจภูมิใจครับ
เรียกว่ามันอลังการมากเลยบอสเพราะว่าเปิดเปิดฤดูกาลใหม่มาแล้วสำหรับสาวน้อยครับเรายังไงยังไงบ้างเอ่ จัดเต็มอะไรหนักขนาดไหนครับ
เป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแสดงแสงสีเสียง เยอะครับปีนี้ลงทุนเยอะด้วยบวกกับบุคลากรอย่างปีที่แล้วเรามีแดนเซอร์จำนวนเจ็ดสิบคน
ค่ะ
ปีนี้ฤดูกาลนี้หนึ่งร้อยสามสิบกว่าคนครับเท่ากับวงหมอลำอีกวงหนึ่งเลย
ครับ
ที่เราที่เราเท่านึงอ่ะ ครับของวงสาวน้อยเพชรแพงครับ
ค่ะ การปรับเปลี่ยนโชว์อะไรต่างๆจำนวนเงินในการลงทุนทำโชว์ใหม่
เยอะ
หลักล้านแค่ไหนคะ
ก็ ฤดูกาลนี้ที่ที่คิดถ้ารวมกับกับเพื่อนๆที่ลงทุนไม่น่าจะไม่น่าต่ำกว่าสิบห้าล้านครับ ระบบแสงสีเสียงรวมกัน แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมนะไม่ต่ำกว่าสิบห้าล้านครับฤดูกาลนี้
ค่ะ ช่วงนี้มีข่าวการเดินทางเกี่ยวกับวงดนตรีต่างๆ
เออใช่
เกิดอุบัติเหตุเยอะเออ
ของน้อง
ยัง
ใน
อย่าง
ล่าสุด
ค่าย
ล่าสุด
ก่อนล่าสุด
อะค่ะของแอ
ล่าสุดใน
ออมแอม
ม
ค่าย
คืออ๋อมแอมนี่ปกติก็จะมีเพื่อนๆผู้ชายที่ขับไปด้วยเขาก็จะมีเพื่อนศิลปินในวงแล้วก็มีผู้จัดการผู้จัดการของเพื่อนเป็นคนขับตลอดแต่ว่าวันเมื่อวานนี้ ก็คือเราไปแสดงที่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์แล้ววันถัดไป เป็นวันที่ยกเลิก
ค่ะ
นางก็เลยตัดสินใจกลับบ้านซึ่งกลับบ้านเนี่ยจะใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆกลับบ้านก็คือกลับจากอำเภอกมลาไสยถึงอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามแต่ว่านางได้ตัดสินใจคือขับเอง
ครับเอง
พอขับเองนางก็รู้สึกว่าง่วงอันนี้ผมสัมภาษณ์มาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับฟังจากปากน้องก็คือน้องก็จอดนอนข้างทางงีบทีละงีบสองสามครั้งนะ
สามครั้งค่ะ
คิดว่ามันอีกแค่สิบกว่ากิโลเมตรจะถึงบ้านก็เลยแบบฝืนไปพอฝืนไปก็นางก็บอกว่าไม่รู้เผลอตัวหลับตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เลย ผมว่าบุญรักษาคนพระรักษามากทำให้มีชีวิตรอดถึงขนาดนี้ถ้าไปชนต้นไม้ชนสิ่งกีดขวางโอ้โหไม่รู้ว่า จะเป็นแบบไหนครับ
แต่ปกติน้องก็คือมีคนขับรถตลอด
มีคนขับรถตลอด
ใช่ครับใช่ครับปกติคือน้องจะมีคนขับรถไปด้วย
อย่าง
แต่แต่น้องก็เหมือนแบบเหมือนตอนจะถึงที่ก็เหมือนมีอะไรมาสะกิดบอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อาจจะเป็นที่ เนาะคุณพระรักษาบุญรักษา
อย่างหลายคนบอกว่าน้องคือทำงานหนักเกินไปหรือเปล่าเหมือนแบบการแบบการรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นวิถีของหมอลำนะครับหมอลำก็ยืนบนเวทีตั้งแต่สามทุ่มถึงสว่าง รับบทบาทคำว่านางเอกบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือหมอลำนะครับมันก็ทำงานวิถีการทำงานวิถีของคำว่าหมอลำใช้ชีวิตกับหมอลำก็ประมาณนี้ครับ
คือเรามีการจัดจัดการให้ศิลปินเราพักผ่อนกันยังไงบ้างคะ
อันนี้ผมเน้นตระหนักอยู่ครับบอกว่าคือศิลปิน ผมไม่อยากให้ลูกผมไม่อยาก ให้ลูกทีมของผมเนี่ยขับรถเอง นะครับเพราะว่า เห็นมาหลายคนอย่างศิลปินที่ ที่แบบ เสียชีวิตไปแบบนี้
อ่า
ครับ ยิ่งเห็นแล้วเป็นอุทาหรณ์เป็นบทเรียนแล้วยังมาเกิดกับลูกทีมเราอีก
ค่ะ
เราก็ถือว่ามีมีมาตรการอยู่ก็คือแบบไม่จำเป็นไม่อยากให้ขับแล้วก็ไปกับบุคลากร นะครับไปกับบุคลากรของวงซึ่งเรามีปีนี้เรามีรถบัสแอร์อย่างดีสี่คันแต่ว่าด้วยความเป็นศิลปินบางคนเขาอยากมีชีวิตที่เป็นส่วนตัว ครับหรือกลางวันเขาอาจจะมีภาระอยู่ที่บ้านเขาต้องไปกลับหรือทำอย่างนู้นอย่างนี้หรือแบบบางคนเขาก็ไม่ได้ไปกับวงคือไปรถส่วนตัวแล้วก็ไปนอนโรงแรม
สามี อ่า
อ่าอยู่ที่การบริหารเองแต่ว่าคือ มันผมตระหนักอยู่ครับ และไม่อยากให้ลูกทีมขับรถเอง
กำชับ กำชับไปทุกงวดเลย
กำชับนะครับแบบว่าอย่าไม่อยากให้เกิดงวดที่แล้วตั้งแต่เห็นมีน้องนิวมุกดาเนาะที่เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุ ก็มีสามสี่คนอยู่ครับที่ขับรถเองแต่ผมก็บอกอยู่ตลอด เน้นเน้นตระหนักอยู่ตลอดนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเออไหวและไปได้ ถ้าตัวเองขับไม่ได้ก็ต้องจ้างคนขับเข้ามา
อย่างอุ๋งอิ๋งเองตอนนี้มีงานเยอะเราต้องดูแลน้องยัง
เอออย่างหญิงล่ะการเดินทาง
อุ๋งอิงนี่ไปรถตู้กับพ่อกับแม่ครับพ่อเป็นคนขับไปแล้วครับลูกสาวนอนอยู่ข้างหลัง
ไงบ้าง
ไอ้คุณพ่อมาขับให้ทุกวันอย่างเงี้ยเราเคยถามเขาไหมเขาไหวบ้างไหมอะไรเงี้
ก็ทุกวัน
ถามอยู่ค่ะ
ย
บอก หนูบอกตลอดเดะค่ะว่าพ่อบ่ไหวก็นอนจอดพักก่อนเด้อ หนูว่าจั่งซี้
แล้วแกว่าไงบ้าง
แกก็บอกว่า
ว่าว่าจังได
เพิ่นก็บอกว่าไหวค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ไหวอีหลีเพิ่นสิไปจอดนอนข้างข้างปั๊มนะจ๊ะ
อ๋อจอดหน้าปั๊มเลย
อย่างอุ๋งอิ๋งคืองานตอนเนี้ยมันค่อนข้างเยอะอะมันมีเวลาพักผ่อนบ้างไหมส่วนตัวของเรา
หลังจากที่หล้าเล่นคอนเสิร์ตแล้วหรือว่าไปวงใหญ่นี่ล่ะก็คือสิเข้าเต็นท์นอนจ้ะจั่งซี้นะ แต่ถ้าไปคอนเสิร์ตมินิจั่งซี้
เออ
หล้าเลิกงานแล้วเช็ดหน้าเช็ดหยังแล้วหล้าก็สินอนหลังรถเลยจ้ะ
อ๋อไปนอนหลัง
จากจากชั่วโมงแน่นอนน่ะ
เด็กน้อยขึ้นรถนอนกินนมนอนหลังรถเลย
คือมีเครื่องนอนพร้อม
และ เครื่องนอนพร้อม
หมอนเหมือนผ้าห่ม
ใช่ค่ะ
มือหนึ่งจากชั่วโมงจ้ะ มือหนึ่งแน่นอนจากชั่วโมง
มื้อหนึ่งบ่จ๊ะ ขั้นต่ำก็ประมาณ สามสี่ห้าชั่วโมงอยู่จ้ะ
น้อยอยู่ดิ น้อยบ่พ่อคิดว่าน้อยบ่
ปีนี้คือ ผมบอกให้ลูกก็คือทำหน้าที่แค่ช่วงคอนเสิร์ต ถ้าเหนื่อยก็นอนคอนเสิร์ตแต่ว่าทางไหนอยากขึ้นช่วงลำแล้วแต่ตัวลูกเอง แต่ว่าเขาขาดไม่ได้ว่าปีนี้เขาตัดชุดเพชรตัดชุดลำมาสิบชุดเลย
อ๋อ
พร้อมบนเวทีแต่ว่าวันไหนมีงานรับเชิญตอนกลางวันก็ร้องเฉพาะคอนเสิร์ต แล้วก็พักผ่อนได้
ค่ะ
หรือวันไหนไม่สะดวกขึ้นวันไหนรู้สึกว่าไม่สบายหรือวันไหนเล่นใกล้แล้วแต่สะดวกลูกเพราะต้อง save ร่างกายเพราะว่าศูนย์หน้า ต้อง save ตัวเองเยอะๆจะได้แบบทำงานยาวๆ
ครับ
ครับ